สินค้าในร้านต้องซื้อยกแพ็คทุกอย่างไหม และนี่เป็นคำถามยอดฮิตที่เจอบ่อยสุดๆ ถ้าเป็นสินค้าขนาดเล็กและราคาต่อหน่วยไม่แพง เราจะขายเป็นโหล แต่ถ้าเป็นสินค้าขนาดใหญ่ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อเป็นหน่วยใบหรือชิ้นได้ ตัวอย่างของสินค้าที่ขายเป็นโหล จะเป็นโซนสินค้า 20 บาทและของเล่น โซนจานชามเมลามีนและเซรามิก โซนตะกร้าพลาสติกขนาดเล็กก็ขายเป็นโหลเช่นกัน ส่วนโซนกล่องถนอมอาหารก็มีทั้งแพ็คโหลและแพ็ค6ใบ โซนช้อนส้อมก็จะมีขายทั้งแพ็ค6คู่และ 12 คู่ ส่วนสินค้าขนาดใหญ่ ลูกค้าสามารถเลือกซื้อเป็นชิ้นได้ เดี๋ยวพาไปดู เช่น โซนลิ้นชักและกล่องอเนกประสงค์ พานเงินพานทองพลาสติกขนาดใหญ่ เก้าอี้พลาสติก โซนสินค้าสแตนเลส สินค้าในร้านเราจะเป็นราคาขายส่ง และรับรองว่าคุณภาพดีแน่นอน หากใครสนใจก็เข้ามาช็อปได้เลยที่ชัยเจริญพัฒนากิจ